สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแจ๋วแหวว วันนี้แหววจะมาเล่าเรื่อง ปัญหาลูกติดของสามีฝรั่ง คือแหววไม่ค่อยชอบลูกเลี้ยงของแหววเท่าไหร่หรอก คือสามีแหววก็ไม่ค่อยชอบลูกของตัวเอง เพราะว่าคือนางเป็นคนที่ เอ่อ เรียกไงดีอะ เอาแต่ใจก็ไม่ใช่เอาเอ่อแต่สร้างความเอ่อยุ่งเหยิงในบ้าน เช่น ตอนที่แหววมาอยู่ที่บ้าน เอ่ออเมริกาครั้งแรกนะ ตอนแรกแหววก็ยังไม่รู้หรอก คือสามีแหววเคยบอกว่านางอ่ะเคยหนีออกจากบ้าน แล้วครั้งหนึ่ง เธอก็เอาสุนัขของเธอไปด้วยแหละ แล้วตอนกลับมา คือนางยังคงสร้างปัญหา คือถ้าถ้าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ย คือยังต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง แล้วคือนางอายุแค่ สิบหก ปีครึ่ง ยังไม่ สิบแปด คือนาง เอ่อ ชอบความสกปรก ชอบความสกปรกคือนางไม่อาบน้ำ คือนางเคยไปหาหมอ หาหมอแบบว่า เออบำบัด ลักษณะนิสัยของเธอว่าเป็นยังไง กินอยู่ยังไง สถานะภาพครอบครัวเป็นยังไง คือหมอเขาจะถามแบบนี้หมด จริงๆอะนางเป็นคนมีปัญหา คือปัญหาตั้งแต่เอ่อครอบครัวไม่อบอุ่นที่พ่อแม่หย่าร้างกัน แล้ว แล้วนางก็มีเพื่อนแบบว่า เออ ที่ ที่อะไร กรีดแขน กรีดแขนตรงนี้กรีดแขนสองข้าง แล้วให้มันเป็นแผลเป็นรอยแดง จนณปัจจุบันนี้ นางหยุด เอ่อ หยุดเรียน ดรอปเรียนไว้สองปีกว่าแล้วมั้ง คือนางไม่ชอบอาบน้ำ ถ้าจะออกไปหาหมอวันนั้น นางจะซักผ้า เออ อาบน้ำออกไป คือจริงๆอ่ะ นางอยู่หมกมุ่นอยู่ในห้องอยู่กับความสกปรก แต่ว่ากินแล้ว เออ ไม่ล้างวางไว้ในพื้นห้อง แหววเคยไปดูในห้องของนางด้วย ก็เป็นแบบว่า เออ กลิ่นตุตุ แบบว่า เออ ตอนเข้าไปเราต้องเตรียมตัว เตรียมจมูกไว้รอท่าว่าข้างในจะเป็นยังไง ข้างในก็ทีแรกก็มันเป็นห้องเล็กๆ มี เอ่อ เตียง เตียงเดี่ยวที่ติดกับหน้าต่าง มันจะมีประตูสำหรับห้องเสื้อผ้าเก็บของ มีเอ่อ ลิ้นชักใหญ่ตัวนึง แล้วแต่ก่อนหน้านี้นางเลี้ยงตัวอะไรอะไม่รู้คล้ายๆกับพังพร คือมันเป็นกรงอยู่ในนั้น หลังจากนั้นนางก็เอาออกมา ก่อนที่เออมันจะเป็นเพื่อนมั้ง เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเขาจะมา นางก็ ทำความสะอาดห้อง เก็บทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเพื่อนมาหา อยู่แบบ ซกมกสกปรกอะไรอย่างนั้นแหละ คือ เวลาใครมาอะไรตามมาเนี่ยพยายามทำให้ดีเรียบร้อยปกติล้างถ้วยล้างชามอยู่ในซิงค์ ทำให้มันเหมือนเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามปกติของนางนางทำตัวให้เป็นที่น่าสนใจคือ เราจะบอกไม่ได้ว่า จะบอกจะสอนไม่ได้หรอก แต่นางไม่ทำตาม คือ เวลากินนะอยู่ในครัว ในครัวนี่เราจะมี จาน มีช้อนมีส้อมมีมีดตัดตัดสำหรับสเต็ก เราก็มีเยอะแยะตอนที่แหววมามันอยู่ใน เอ่อที่วางในลิ้นชักนั่นแหละ หลังจาก แหววมาอยู่ได้ สักสองเดือนมั้งก็สังเกตแล้ว ว่า พฤติกรรมของนางนี่คือ กิน กระทะ ทำทำทำอะไรไม่ล้าง วันหลังเขาไม่ ทอดหรือ ผัดอะไรต่ออยู่ในกระทะอันเดิม แล้วหลังจากนั้นก็ กลับมา ทำเหมือนเดิม กิน กินนี่คือ เอาจานเอาช้อน เอาส้อมหรือเอา ถ้วย เอาไปกินในห้องห้องนอน กินแล้ว ไม่เอาออกมาล้างจะเอาวางเกะกะเรี่ยราดอยู่ใน พื้นห้องของตัวเองนั่นแหละ แล้วไม่เอามาล้างแหละ วันดีคืนดีปล่อยให้มันเน่าอยู่ในห้องของตัวเองถ้ากินไม่หมด บางที กินแล้วเอาออกมาล้างเป็นบางอัน แล้วปกติ นางกิน จะชอบ ไม่ล้างใช่ไหมเอาเอาไปวางไว้ในซิงค์มันมีซิงค์คู่สองอัน ซิงค์อันหนึ่งที่นางปกตินางทำอาหารแล้วก็กิน เอาไปวางไว้ วางไว้ทุกครั้งที่นางกินเนี่ยนางไม่ล้างหรอกเอาไปวางไว้ในซิงค์วาง กินข้างไหนก็เอาไปวางกินข้างไหนก็เอาไปวาง วางจนมันกองล้นซิงค์อ่ะเข้าใจไหมทุกคน แล้ว ตอนช่วงประมาณสามเดือนก่อนมั้ง แววเขียนบอกว่าเขียนภาษาอังกฤษแหละ What me after eat อะแล้วแล้วนางก็ทำตามอยู่นะตอนนั้นอะ ล้าง หลังจากนั้น ก็ได้ชั่วคราวแหละ ไม่ล้างปล่อยให้มันดองหมักหมมแข็ง กระด้างอยู่ในซิงค์นั่นแหละ ปล่อยมันไว้ตรงนั้น จนว่าเอ่อจนว่าอะไรอะ อยู่ในบ้านมันมีแมลงคล้ายๆกับแมลงสาบตัวเล็กๆตัวหนึ่งอะแบบค่อยกำจัดมันอยู่เรื่อยแต่มันก็ไม่หมด กินกินเมื่อไหร่ก็จน เอามากองไว้กองไว้กองไว้ในซิงค์ แล้วรู้ไหมว่า ไอ้ที่เอ่ออะไรอะ ที่คว่ำจานอะ ปกติมันมีถ้วย มีจาน เต็มตรงที่เวลาเราล้างเสร็จแล้วเราจะคว่ำเรือน จะตะแคงไว้ให้มันแห้งเนาะ จนตอนนี้มัน มันเหลืออะไรอะ ที่วางที่เปล่าอะไม่มีจาน ไม่มีช้อน ไม่มีส้อม ไม่มีมีดอะไร ทุกอย่างที่ใช้ในครัว หายเกลี้ยงไปกับนาง คือ ตอนที่แบบไปทำความสะอาดหลังบ้าน ที่เคยเห็นอยู่ตรงนี้แหละ คือ ตกตก่อนหน้านี้มันรกเนาะ เราไปทำความสะอาด แล้วแบบก็ไปเจออะไรอะหลังบ้าน เจอถ้วย เจอชาม เจอช้อน เจออะไรสารพัด ที่แบบว่า กินแล้วบอกว่า ทำแล้วกินไม่ล้าง เคลี้ยง เปิดประตูหลังบ้าน เคลี้ยงทิ้ง เคลี้ยงทิ้งไปไกลๆนู่น นั่นแหละ <laughs> คือประเด็น แล้วแบบก็บอกสามีว่า นี่คือ ของใครทำ แล้วสามีแบบก็บอกว่า เออ เป็นลูกของแกเองนั่นแหละ คือ นั่นคือนิสัยของนาง นางจะกิน นางมีหน้าที่ออกมากิน แล้วก็ทำรกในครัว อะไรอะ ที่คีบ ที่คีบ มันมีอยู่สามอัน แล้วก็อะไรอะ ทัพพี ตะหลิวเนี่ย พวกเนี้ย นางจะ เอ่อ ใช้ซ้ำ ใช้ซ้ำหมายความว่า เวลาทอด เวลาทำอะไรในครัวเนี่ย นางจะเอา ที่คีบตะหลิวอะไรเนี่ย กลับมาใช้อันเดิม ไม่เคยล้าง ไออะไรอะเขียง เขียงในครัว ไม่ล้างครับ <laughs> ไม่ล้างเลยค่ะ คือ เวลาทำอะไรรกอยู่ในเขียงอะ ไม่ล้างก็ปล่อยให้มันเกลอะกรังอยู่นั่นแหละ จะให้คนอื่นมันมา คอยตามเช็ดตามล้างเอาไปทำเองปรุงเอง ทีหลัง ช่วงพักหลังๆมานี้แหววไม่เอ่อ ไม่ล้างเขียง ไม่ทำอะไรบนเขียง เพราะว่าจะปรุงอาหารแต่อันง่ายๆที่ไม่มีหั่นซอยบนเขียง คือล่าสุดที่เห็นคือเอ่อมะเขือเทศที่แบบซื้อมา นางก็จะหั่น แล้วทีนี้มันก็เปื้อนนะบนเขียง มันมีอยู่สองคราบ มันก็จะมีเม็ดเอ่อมะเขือเทศใช่ไหม เกลอะกรังอยู่บนเขียง ไม่เคยล้าง ไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงนะนิสัยคนแบบนี้ ทำอะไรไม่เคยดีสักอย่างอะ เวลาเอ่อสุนัขออกไปด้วยนะ นางจะเอา อะไรอะมันเป็นโคลนเวลาฝนตก วันนี้ก็ฝนตกใช่ไหม ตกเมื่อคืนนี้กับเช้าวันนี้ แล้วออกไปไปวิ่ง นางมีหน้าที่แค่กิน กิน นอน เล่นโทรศัพท์ แล้วก็ออกไปวิ่ง สี่อย่างนี้ วิ่ง วิ่งคือวิ่งออกกำลังกายอะไรก็ไม่รู้ เวลานั้นอะ ออกไปกับสุนัข เวลาฝนตก เวลาน้ำหมอกอะไรอยู่ข้างนอกหน้าบ้านเนาะ มันมีหญ้าเปียก แล้วก็จะเอาความสกปรกโคลนอะไรมันเข้ามาในบ้าน นั่นคือสุนัข แล้ว แบบเป็นคนทำหน้าที่กวาด แล้วก็ถู ทุกๆวันถ้าวันใดที่นางทำความสกปรก แหววนี่พยายามอดทน สามีแหววนี่ อดทนเพียงพอ อดทนมากพอแล้ว แต่ว่า นิ่งเฉยไว้ ไม่ทำอะไร ปล่อยให้ เวลามันผ่านไป จนนางอายุ สิบแปด ปี นางจะเลือกที่จะไป ก็แล้วแต่นาง ปกติฝรั่ง เอ่อ เด็กอายุ สิบแปด ปีแล้ว เขาไม่อยู่กับครอบครัว เขาจะออกไปข้างนอกแล้ว คือตอนนี้รอเวลาแค่นาง อายุ สิบแปด เมื่อไหร่ คือนางจะไป แบบคิดว่านางต้องไป เพราะว่านางมีเพื่อน ว่า เออ เคย นางมีพี่ชายใช่ไหม นางมีพี่ชายที่อายุมากกว่าหนึ่งปี ไปอยู่กับแม่ แม่ของนางแหละ อยู่ อีกอยู่ อยู่เขตนึงมั้ง แต่อยู่ในรัฐเดียวกันนี่แหละ พี่ชายนางก็เป็นตัวเล็กๆเหมือนกันกับนางแหละ แล้วแบบแบบเขาไปเจอแล้ว คือพี่ชายนางก็เคยมีปัญหาเหมือนกัน แต่พี่ชายนางหนีออกจากบ้านไปอยู่กับแม่ แล้วก็ไปเป็นทหาร ทหารอะไรไม่รู้อ่ะ คือพี่ชายนาง อยู่กับแม่น่าจะมีความสุขดีมั้ง แต่แม่ของนางไม่ชอบ ลูกสาวของตัวเอง คือนางก็เป็นอย่างไส้อย่างนี้ ก็อย่างที่แหววเคยเล่ามานี่แหละ คือ ไม่รู้ว่า ทุกวันนี้ นางจะทำอย่างนี้ไหม ถ้าในอนาคต นางออกไปจากครอบครัวนี้ ไปใช้ชีวิต แหววไม่รู้ว่า คนแบบนี้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ไหม ดูว่า นางจะกลับมาหาพ่อหรือเปล่า คือนาง drop เรียนสองสองปีกว่าแล้วมั้ง คือทุกครั้งที่ไปหาหมอ อะไรเป็นนักบำบัด หมอก็จะสอบถาม อันนู้นชีวิต เอ่อชีวิตนี้ ไม่ใช่ชีวิตนี้หรอก คือชีวิตปัจจุบันนี้ทำอะไรอันนั้นอันนี้ เกี่ยวกับเอ่อชีวิตกิจวัตรกิจวัตรประจำวัน คือครั้งหนึ่งที่แบบไปด้วยนะ แบบว่ามันนั่งอยู่ในห้อง แบบว่าเขาสอบถาม เอาผู้ปกครองไปด้วยนะ เขาก็ถาม นางอาบน้ำไหมเขาถาม นางก็ นางก็ตอบว่าใช่ อาบน้ำอาบ อาบอยู่ อาบทุกวันนะ จริงๆมันไม่ใช่ทุกวันหรอก คือแหววไม่ได้ยินนางว่า ไม่ได้ยินเสียงนางจะอาบน้ำเลย มันมีห้องน้ำสองห้องนะ คือห้องหนึ่งจะอยู่ในห้องของแหวว อีกห้องหนึ่งจะอยู่ข้างห้องของเธอของนางอะแหละ นางจะเป็นทอม เป็นทอมตัดผมแบบว่า เออ จะเป็นเหมือนแผงม้าอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรอะเกรียนหน่อยนึงไม่ค่อยเกรียนอะตรงนี้มันน่าจะยาวแล้ว นางไม่อาบน้ำหรอก แล้วไอ้ผ้าเราก็ไม่ซัก ผ้าก็ไม่ซักด้วยนะ นานๆหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ย ค่อยมาซัก คือเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ใส่ซ้ำ ใส่ซ้ำ ใส่สักกี่วันก็ได้ สักอาทิตย์หนึ่งหรือเปลี่ยนออกถอดออกใส่ตรงนั้น ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนั้น ใส่ตรงนี้ ใส่วกไปวกมานั่นแหละ ถามว่ากลิ่นนางมีตัวกลิ่นกลิ่นกลิ่นตัวตุกๆไหมมี นางมีกลิ่นตัว เพราะว่าคนมันไม่อาบน้ำมันก็มีกลิ่นตัวอยู่แล้วหนึ่งวัน แต่ไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงนะ อยู่ความสกปรกสกมกแบบนี้ แล้ว อะไรอะที่ปัจจุบันที่บอกว่า จานช้อนส้อมมีดอะไรพวกนี้หายหมด คือนางเอาไปซ่อน เอาไปซ่อนในไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะ อยู่ในมุมหรือห้องหรือเอาไปโยนทิ้งข้างนอก ที่ไหนบ้างไม่รู้แหละ ที่แน่ๆรู้ว่า มันไม่มีอะไรให้นางจะใส่แน่นอน คือแหววมีกล่องใส่อาหารของแหววคือแหววซื้อมา แล้วแหววก็เอาช้อน เอาส้อมมาเก็บไว้ในห้องเวลาแหววจะไปทำอาหาร ไปปรุงอะไร เอาเอาแหววก็เอาไปกระกระปุกอันนี้ไปใส่ ไปใส่อาหารมากิน มันจะมีสองช่องแหละ แล้ว หรือล่าสุดแหววสังเกตนะเวลาแหววหุงข้าวอะ นางจะกินข้าวของแหววส่วนที่เหลืออยู่ในหม้อหุงข้าวล่าสุดแหววไม่หุงเผื่อนาง สามีแหววเคยบอกว่า นางจะกินทุกอย่างที่มีอยู่ในครัว ในครัวนี่คือ ทุกอย่างที่เป็นอาหาร สำเร็จหรืออาหารแห้งหรือทุกอย่างนางจะเอานำมาปรุง ครั้งก่อนแหววเคยเห็นเอ่อนางเอาเส้นวุ้นเส้นมาทอด ทอดกับน้ำมัน แม่แม่ของแหววบอกว่ามันไม่แตกเหรอ เราก็ไม่รู้เพราะว่าแหววไม่เคย ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำมันกับวุ้นเส้นแบบนี้ส่วนใหญ่จะปรุงแบบอาหารเป็นน้ำหรืออาหารแห้งส่วนใหญ่ เอ่ออะไรอะ มาม่า มาม่านี่ มันจะเป็นถ้วยหรือเป็น อะไรอะแบบแก้วเนาะมันเราเราเรียก ถ้วยคัพแหละ นางก็จะกิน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 ไม่เหลือ แล้วล่าสุดเอ่อที่ซื้อมา นางก็จะกินของนางเกือบหมดแพ็คหนึ่งแล้วแต่ว่า นางก็ไปเอา มันอยู่ที่ห้องอีกห้องนางเก็บอาหารกระป๋องเก็บอะไร แล้วนางก็กินเอาไปกินใกล้หมดแล้วล่ะเหลืออยู่ประมาณสามถ้วยครับมั้ง เอาไปกิน ไม่รู้ว่า นางจะกินของคนอื่นแบบนี้ โดยที่ไม่ขอบางครั้ง ส่วนใหญ่ถ้าแหววซื้ออะไรอะไรของดีๆอ่ะแหววไม่เอาไว้ใน ครัว แหววจะเอามาไว้ในห้องแล้วบางครั้งก็ ไอติมบางครั้ง อะไรก็อะไรอะพวกเป็นเนื้อไก่หรืออะไรอย่างเงี้ย แหววไม่เอาไว้ในถาดแหววจะแบ่งเอาใส่ถุงซิปเก็บไว้ในห้องฟรีซ แบ่งไว้แบ่งไว้ คือนางไม่เคยเอาอะไรที่อยู่ในห้องฟรีซมา ทำมาปรุงเองอะ ถ้า ถ้าวันดีคืนดีนางอยากกินจริงนางจะออกมากิน อะไรอะ ล่าสุดก็เห็นเป็นน่องไก่ใหญ่ เอามาปรุง ในห้องฟรีซที่เอาเอาไว้อะ ส่วนใหญ่นางจะรอแต่เวลาคนอื่นเอามาปรุง แล้วไม่หมดเอาไว้ใส่ในตู้เย็นเล็ก นางค่อยออกมากิน นางจะกินแต่อาหารที่พวกทำง่ายๆอะไรพวกชีสแฮมเบอร์เกอร์ขนมปัง อะไรอะไรอะไรพวกสปาเกตตี้มาม่า ลวกอะไรสักอย่างหนึ่งแบบนั้นพวกผัดทอดอะไรเนี่ยเคย แบบเคยสังเกตว่านางไม่เคยทำหรือทำไม่เป็นนั่นแหละ จะรอกินแต่จากพ่อจากแหววหรืออะไรอย่างนี้ แล้ว ล่าสุด แอบสังเกตว่านางกินกุ้ง กุ้งที่แบบเคยซื้อมาสองถุง ที่ไปช้อปปิ้ง หรือบางครั้งแบบจะซื้ออะไรอ่ะ พวกไก่สำเร็จ ไก่สำเร็จแบบแบบเขา ทอดหรือสุกแล้วแบบว่าเขาเอาอะไรชุบแป้งไว้อะเราจะเอามา กิน กินแล้วหมดเอาไว้ในห้องฟิต มีตู้เย็นใหญ่ตู้เย็นใหญ่แล้วก็ เอาไปเก็บไว้ นางนี่ จะออกมากินทีหลัง บางครั้งวันดีคืนดีเนี่ยนางจะกินหมดก่อนแหวว ทำให้แหววต้องแบ่งออกมาไว้ว่าอันนี้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของใคร หรือว่าแบบต้องซ่อนไว้ในที่ลึกที่ลึกของที่ที่สุดของตู้เย็นนั้นห้องฟิตนั้น นางจะกินทุกอย่างไม่เหลือ นางชอบอะไรนางชอบเอ่อ น้ำอัดลมที่เป็นอะไรคล้ายๆกับโคลาหรือเป๊ปซี่ อะไรแบบนั้นแหละ ที่ชอบของนาง แล้ว อะไรอ่ะ แล้วล่าสุดนะ วันนี้ นางยังไม่ออกมา ยังไม่ออกมากิน แต่เมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ในครัวนะเราได้ยินสังเกตอยู่ เอาละ นี่แหละคือปัญหาของ ลูกติดจากสามีฝรั่ง ทุกคนล้วนมีปัญหา บางคนเนี่ย จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อลูกยังอายุ ไม่ถึงสิบแปดปี ถ้าสิบแปดปีส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่มาอยู่กับพ่อแม่แล้ว แล้วต้องรอให้ ปีกกล้าขาแข็งออกจากบ้านไป ดังนั้น ถ้า นางอายุสิบแปดปี บริบูรณ์เมื่อไหร่นางก็จะไปแบบคิดว่านะ แล้วจะปล่อยให้เราสองคนอยู่ที่นี่แหละ แล้ว ในอนาคต สามีแหววบอกว่าจะไปขับรถบรรทุก ขับรถบรรทุก คือมันเป็นรถชนิดที่แบบว่า ตู้คอนเทนเนอร์ รถใหญ่ๆใช่ไหม สำหรับขนขนส่งของมันได้เงินดีกว่า เอาเป็นว่าเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เอาวันละวันนี้ เราแบบต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ